สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะจะมาตรวจสอบพลังงานดวง พลังงานแห่งความโชคดี ดวงของคุณนั้นแรงแซงหน้าศัตรูสุดๆนะคะ ด้วยการทำนายดวงแบบโหราศาสตร์นะคะ ก็จะมีในเรื่องของดาวตรีเทพ3ดวงที่มีการโคจรยกย้ายแล้วนะคะ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์และดาวราหูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณนั้นแรงแซงหน้าศัตรูอย่างไร นะขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาที่ปกปักรักษาคุณนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น เจมินาราศีมิถุนธาตุลม เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกร มูลราศีมีนราศีกรกฎ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน เอิร์ธธาตุดินพฤษภมังกร วีนัสราศีพฤษภราศีตุล พระฤหัสราศีมีนธาตุน้ำมาราศี เมษนะคะ ราศีพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะสำหรับใคร ที่มาเจอคลิปนี้ก็จะเป็นดวงของคุณ พลังงานของคุณ มี 3 26 16 21 12 14 10 แล้วก็ 17 นะคะ หรือว่าถ้าหากใครไม่มีลัคนาราศีไม่มีวันที่เกิดไม่เกี่ยวข้องไม่เป็นไร สามารถเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยเช่นกัน แม่หมอได้ใช้ไพ่พรหมยานนะคะที่จะทำนายดวงชะตา ของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ เทพพฤหัสนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ การที่ตัวของคุณจะได้รับความเมตตากรุณาปราณี นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากครูบาอาจารย์ ถือได้ว่า เป็นผู้ที่จะได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ พลังงานของไพ่พฤหัส ไพ่เทพพระพฤหัสบดีนะคะ ก็จะหมายถึงผู้ที่จะมีการก้าวสู่การพัฒนาด้านวุฒิภาวะทางด้านปัญญา แล้วก็มีการเรียนรู้ มีการทบทวนแล้วก็ทำความเข้าใจในวิธีแห่งการดำรงชีวิตของตัวเองในด้านของความคิดนะจิตใจ สติปัญญา รวมถึงการร้องขอคำแนะนำการปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ ก็จะเป็นผู้รู้มีประสบการณ์ ก็ช่วยเหลือในเรื่องของการเตือนสติแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เผชิญอยู่นะคะ ควรเก็บตัวเงียบๆ แล้วก็หมั่นใช้ความคิด วิจารณญาณให้ เกิดความสุขุมรอบคอบเยือกเย็นในการขบคิดแล้วก็ตัดสินแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้วยการใช้ปัญญานะคะ ก็ตัวของท่านเองนะคะเนื่องด้วยนะคะเป็นผู้ที่มีความรอบรู้สนใจในเรื่องของความรู้ด้านต่างๆ ก็จะกลายเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด นะคะแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการ สร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะฉะนั้น เป็นช่วงเวลาดีของการที่ตัวของคุณจะ หมั่นเพียรขยันศึกษาหาความรู้นะคะแล้วก็แสวงหาในเรื่องของเหตุผล นะในการ ใช้ชีวิตแบบสันโดษรักความสงบรักความยุติธรรมเคร่งครัดในศีลธรรมนะคะ และไพ่ พระอัศรินทราหูนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวของท่านเองนะคะอาจจะ มีในเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งชั่วร้ายแล้วก็อบายมุขทุกขลาภการคดโกงการทุจริตการทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็มีคดีความทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าถูกใส่ร้ายป้ายสี นะคะก็จะทำให้เกิดความเศร้าแล้วก็ความเสียใจวิตกกังวลใจ นะคะก็ต้องทนทุกข์ทรมานทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องพิจารณาความดีความชอบของตัวเองนะบาปบุญคุณโทษส่งผลทำให้นะเกิดความรู้สึกอึดอัดวิตกกังวลใจทุกข์ใจเบื่อหน่ายกับการทำงานมากๆช่วงนี้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็ลดความใจร้อนดื้อรั้นนะคะจะทำให้สถานการณ์ ดีขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการเงินอาจจะร้อนเงิน หรือว่าเร่งหารายได้นะคะก็จะเป็นคนที่เหมือนกับจะมีความไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับ คิดที่อยากจะมีรายได้ง่ายๆ นะคะหรือว่าสบายๆนะหรือว่า อาจจะทำให้เกิด การที่ ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าลุ่มหลงมัวเมาไปกับอบายมุขต่างๆนะคะอาจจะทำให้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ การที่ มีในเรื่องของการหยิบยืมกู้เงินต่างๆด้วยนะคะก็เป็นปัญหาตามมาภายหลังฉะนั้นต้องรู้จักระมัดระวังวางแผนการเงินให้ดีนะคะแล้วก็ ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชค หมายถึงตัวของท่านเองนะจะมีในเรื่องของโชคลาภความสุขเยี่ยงพระราชามีความสมบูรณ์พูนสุขทางกายแล้วก็ใจไปตลอดชีวิต นะแล้วก็จะมีในเรื่องของการกินการอยู่อุดมสมบูรณ์ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู นะดูแลอย่างสุขสบาย และอาจจะทำให้ตัวของท่านเองนะคะติดนิสัยในเรื่องของการกินอยู่สุรุ่ยสุร่ายนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยแต่ชีวิตในเรื่องของการทำงานไม่ค่อยที่จะมีอุปสรรค นะคะจะมีแต่คนรักใคร่มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือ ฉะนั้นนะก็จะเป็นโอกาสที่ตัวของท่านเองจะสามารถที่จะสร้างความมั่นคงหรือว่าสร้างความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานได้นะคะเป็นช่วงโอกาสดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานบุญนะที่หนุนนำดวงชะตาของคุณ มีคนทักแรง ดวงของคุณนั้นแรงแซงหน้าศัตรูนะคะ เป็นอย่างไร พลังบุญหนุนนำดวงชะตาของคุณ เมื่อครั้งในอดีตเนี่ย คุณเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไร คุณเป็นคนที่สร้างบุญสร้างกุศลไว้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เปิดดวงชะตาของผู้ที่มาพบเจอคลิปนี้ เป็นคลิปแรนดอมพลังงานบุญ พลังงานนะของความโชคดี ประสบความสำเร็จนะคะ พลังงานบุญของคุณเป็นอย่างไร สองถ้วย พลังงานบุญของคุณนะคะ คุณจะเป็นที่รักของเพื่อนๆนะของสังคมที่รู้จักกับคุณนะชีวิตของคุณจะมีแต่คนรัก จะมีแต่คนนะเข้ามามอบกำลังใจ หรือว่ามอบของขวัญให้ และตัวของคุณจะเป็นคนที่สามารถที่จะใช้ชีวิตที่อิสระ หรือว่าอาจจะมีงาน หรือว่าอาจจะมีอาชีพการงานที่อิสระนะคะ ไม่ขึ้นตรงอยู่กับใคร สามารถที่จะไปไหนทำอะไรได้อย่างอิสระเสรีภาพนะคะ แล้วก็ตัวของคุณจะมีโอกาสได้รับความโชคดี นะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โอกาสในเรื่องของการงาน โอกาสในเรื่องของการเงินนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จะมีโชคลาภฟุกๆเข้ามา ตัวของคุณนะคะ เป็นพลังงานของ 9ถ้วยนะ เป็นคนที่กินดีอยู่ดีมีความสุขนะคะ อิ่มเอมเกษมสำราญ และก็ไพ่ The Empress เป็นพลังงานตัวของคุณซึ่งเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะ ชอบช่วยเหลือชอบทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล มีน้ำจิตน้ำใจนะ ชอบทำทาน และก็เป็นพลังงานของคนที่มีความอุดมเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบนะคะ และก็ถ้าหากตัวของคุณมีเรื่องของปัญหาความทุกข์อกทุกข์ใจ เครียดวิตกกังวลใจนะคะ หรือว่าปัญหาเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะแก้ไข ปัญหาต่างๆได้ก็จะมีผู้มาช่วยเหลือ นะคะ แก้ไขสถานการณ์ปัญหาให้กับคุณนะคะ คุณต้องทำอะไรที่ชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดแล้วก็ตรงไปตรงมา อะไรที่ไม่มีประโยชน์อะไรที่มันไม่สร้างสรรค์ในชีวิตของคุณ คุณต้องตัดออกจากชีวิตแล้วก็ move on ไปข้างหน้า ก้าวไปสู่อนาคตข้างหน้า ซึ่งความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะ รอคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานหรือว่าการที่ตัวของคุณนะคะ ถ้าอยากได้ในเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองบ้านทรัพย์สินต่างๆนะคะ คุณจะสามารถที่จะสร้างหรือว่าสั่งสมนะคะ เป็นของตัวเองได้ไพ่ The Chariot เป็นนักรบนะคะ ตัวของคุณแม้จะมีความอ่อนโยนนะคะ นุ่มนวลอ่อนหวานจิตใจดีมีเมตตา แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องออกไปรบ หรือว่าออกไปทำงานออกไปฟาดฟันออกไปต่อสู้ หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ถึงเป้าหมายของตัวเอง คุณก็สามารถทำได้ ฉะนั้นพลังงานบุญที่คุณมีนะคะ นอกจากคุณจะเป็นคนที่สร้างบุญสร้างกุศลแล้ว ก็ยังเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าบุญกุศลหนุนนำนะดวงชะตาชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลเก่านะก็ทำให้ผู้คนนะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าสังคม นะคะ ชื่นชมแล้วก็สนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณรวมทั้งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะครูบาอาจารย์ที่คอยให้โอกาสดีๆชี้แนะ ช่องทางแนวทางให้กับคุณนะคะ ขอให้คุณนะคะยึดมั่นเชื่อมั่นนะคะในความถูกต้องในความดีงาม นะคะแล้วก็มองไปสู่เป้าหมายอนาคตข้างหน้า คุณจะสามารถที่จะสร้างความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองด้วยนะคะสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณเองอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทักแรงมาก ดวงของคุณแรงแซงหน้าศัตรูสุดๆนะคะ ผู้คน นะบุคคล รอบข้างสังคมรอบข้างเนี่ยเขามองว่าตัวของคุณเนี่ย มีความ ดีหรือว่ามีความแรงหรือว่ามีความโดดเด่น อย่างไร ในสายตานะคะ ผู้คนสังคมที่อยู่รอบๆตัวคุณมองว่าตัวของคุณเนี่ยนะเป็นคนโชคดีมีความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จหรือว่ามีโอกาสดีๆอย่างไร Queen of Swords นะคะพลังงานผู้คนที่มองมาที่คุณนะคะมองว่าชีวิตของคุณเนี่ยคืออาจจะมีการส่องผ่านโซเชียลออนไลน์ นะหรือว่ามีการมองเข้ามานะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานของคุณด้วยก็ได้เขาเห็นถึง ความสำเร็จนะคะความมีชื่อเสียง การประสบความสำเร็จนะในสิ่งที่คุณทำอาชีพการงานที่คุณทำนะคุณมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จมีรายได้นะคะและเขาก็มองว่าอนาคตของคุณอีกไม่นานนะคะอนาคตข้างหน้าของคุณอีกไม่นานคุณน่าที่จะพ้นในเรื่องของวิกฤตความทุกข์หรือว่าปัญหาต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหา ชีวิตของคุณปัญหาการงานปัญหาการเงิน หรือว่าความทุกข์ใจความวิตกกังวลใจมันกำลังจะหมดสิ้นลงนะผู้คนก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขนะคะจะเป็นคนที่สามารถที่จะเหมือนกับ ทำธุรกิจการงานนะคะได้ประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นด้วยความเพียรพยายามของคุณด้วยความอดทนของคุณแม้งานจะหนักงานจะเหนื่อยนะคะแต่ผู้คนเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีความขยันมีความอดทน นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาแล้วก็เป็นคนที่มีการมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตเป็นคนที่รักความเจริญก้าวหน้านะเรื่องราวในอดีตความทุกข์ในอดีตที่คุณเจอเนี่ยมันกลายเป็นประสบการณ์นะคะเป็นบทเรียนแล้วก็สอนให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนดิ้นรนหรือว่าเอาชนะหรือว่าเอาตัวรอดนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเชื่อว่าความทุกข์ต่างๆในตัวของคุณมันจะหมดไปแน่นอนนะผู้คนก็เลยเหมือนกับมองเข้ามาว่าชีวิตของคุณเนี่ย เหมือน มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า เคยประสบพบเจอปัญหาเรื่องราวในอดีตปัญหาการเงินปัญหาความรักหรือว่าความไม่สมหวังเนี่ยปัจจุบันนี้คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข move on ไปที่อนาคตข้างหน้าหรือว่าโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้นะคะอย่างมีความสุขแล้วนะคะนี่คือสายตาของผู้คนที่มองมาที่คุณ มาดูซิว่า นะถ้าคุณมีศัตรู แล้วศัตรูมองเห็นอะไรนะคะในชีวิตของคุณที่โดดเด่นกว่าเขา ศัตรูมองเห็นอะไรนะคะชีวิตของคุณที่โดดเด่นกว่าเขา สายตาที่ศัตรูมองมา ที่คุณนะคะ ศัตรูมองมาที่คุณเห็นว่าคุณเนี่ยนะคะเป็นที่รักหรือว่ามีคนเข้ามารักเข้ามาชอบเข้ามาชื่นชมคุณนะคะเพราะคุณเป็นคนชัดเจนเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนตรงไปตรงมานะและตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตาม นะเข้ามาในชีวิตคุณมักที่จะมีผู้คน หรือว่าคนให้กำลังใจให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะซึ่งศัตรูที่มองมาเนี่ยมองว่าอนาคตของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจะมีโอกาสดีๆหรือว่าจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในอาชีพการงานที่คุณทำหรือว่าประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่านี้นะในสายตาของศัตรูของคุณเหมือนกับว่าคือ เขาเจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอย่างรวดเร็วนะคะอาจจะมีการสังเกตนะคะคนคนนี้ศัตรูของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณแล้วสังเกตเห็นว่าชีวิตของคุณมีการพัฒนาหรือว่ามีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเกิดขึ้นนะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่ามีการเดินทางนะแต่การที่คุณนะไปทำธุรกิจการงานเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเป็นธุรกิจการงานที่ตัวของคุณเนี่ย เหมือนวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วหรือว่านะมันเป็นงานที่ตัวของคุณเนี่ยรักและก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะคะหลายๆช่องทางด้วยหรือว่าเป็นอาชีพการงานที่ตัวของคุณวางแผนมันเป็นความฝันของคุณนะคะซึ่งศัตรูเขามองว่าตัวของคุณเนี่ย อนาคตข้างหน้าต่อไปนะมองว่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จจะมีแต่ผู้คนนะติดตามให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมคุณมีแต่คนรู้จักมีแต่คนรักใคร่มีแต่คนช่วยเหลือสนับสนุนนะคะเขาเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยคือบุญกุศลที่คุณสร้างเนี่ยหรือว่าความดีที่คุณมีมันทำให้ตัวของคุณประสบความสำเร็จนะแล้วก็มีชีวิตที่ดีมีความสุขนะคะและมองว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะความดีของคุณความจิตใจดีมีเมตตาของคุณจะทำให้ตัวของคุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะมีแต่ผู้คนเข้ามานะคะสนับสนุนช่วยเหลือนี่คือสายตาของศัตรูของคุณที่มองมาที่คุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดวงของคุณแรงแซงหน้าศัตรูสุดๆนะคะจะเป็นในเรื่องอะไร ครึ่งปีหลังนะคะ ดวงของคุณแรงแซงหน้าศัตรูสุดๆนะคะจะเป็นเรื่องอะไรที่โดดเด่น The Hangman นะคะปัญหาความเครียดปัญหา ความวิตกกังวลใจหรือว่าปัญหาที่ ยังค้างคาอยู่ในใจของคุณอยู่หรือว่ายังเครียดอยู่นะคะมันเป็นปัญหาที่เหมือนกับจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยได้คิดได้ตัดสินใจ ชัดเจนเด็ดขาด ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะในชีวิตของคุณนะคะถ้าหากคุณเจอปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะสำหรับใครที่มีในเรื่องของปัญหาความรักรักซ้อน นะคะรักสามเศร้า Third Party ปัญหาเหล่านี้กำลังจะหมดไป นะคุณจะสามารถที่จะตัดสินใจ เลือกนะคะคนที่เป็นคู่รักของคุณ นะคะเนื้อคู่คู่แท้ของคุณ หรือว่านะสามารถที่จะเหมือนกับ ตัดสินใจเด็ดขาดเลยนะกับการตัดจบความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งสำหรับใครนะที่กำลังประสบพบเจอปัญหาเหล่านี้อยู่คู่รักคนรักนะให้เราเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์เขาจะตัดสินใจเลือกแล้วก็ลงเอยแล้วก็ชัดเจนกับเรานะคะโดดเด่นเป็นในเรื่องของคู่รักคนรักจะสามารถที่จะตัดสินใจเลือกคู่ครองคนรักนะคะที่เหมาะสมเพื่อที่จะเดินหน้าเคียงคู่ไปด้วยกันนะคะจะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดชัดเจนนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และดวงของคุณแรงแซงหน้าศัตรูนะคะจะเป็นในเรื่องของ7ดาบ ถ้ามีศัตรูหรือว่าคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะคะศัตรูที่อาจจะแอบแทงข้างหลังคุณ คุณจะได้รับรู้ถึงพลังงานเหล่านั้นหรือว่านะคะผู้คนเหล่านั้นหรือว่าคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณเนี่ยจะพ่ายแพ้คุณ The Tower จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเพราะว่านะคะดวงชะตาของคนที่เป็นศัตรูของคุณคิดร้ายกับคุณเนี่ยนะคะ ผู้คนหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ นะจะสามารถที่จะแยกแยะออกว่าใครกันแน่นะที่เป็นคนไม่ดี นะเป็นคนที่เหมือนกับมีลับลมคมในทำอะไรผิดสังเกตทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงไม่จริงใจกับคุณท้ายที่สุดแล้วนะคะจะเป็นในเรื่องของการที่ The Justice นะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจที่มันเด็ดขาดที่มันชัดเจนยุติธรรมสำหรับคุณ นะจะได้รู้ความจริงว่าใครกันแน่ที่เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจโกหกหลอกลวงนะคะเป็นคนไม่ดีจับ ถูกนะเปิดเผยธาตุแท้นิสัย นะคะแล้วก็ผู้คนในสังคมจะได้รู้ความจริงว่าคุณคือคนดีส่วนนะอีกคนนึงศัตรูของคุณคือคนที่ ลอบทำร้ายคุณหรือว่าสร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหาให้กับคุณทุกคนจะเข้าใจนะทุกคนจะเรียกว่าให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ ถ้าหากเคยถูกนะเพื่อนๆสังคมเข้าใจผิดนะคะ และ ดวงของคุณแรงแซงหน้าศัตรูแน่ๆหากคุณนะคะเคยประสบพบเจอสถานการณ์เหตุการณ์ที่เหมือนกับว่า เคยผิดหวังเคยพ่ายแพ้เคยเจ็บปวดเคยเครียด แล้วก็วิตกกังวลใจนะคะในสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะพูดหรือว่าอธิบายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะสำหรับตัวเองแล้วนะคะเพื่อที่จะให้ผู้คน นะเข้าใจ นะในความที่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนทำผิด นะคะฉะนั้นตัวของคุณไม่ต้องทำอะไรเลย นะคะจะมีบางสิ่งบางอย่างเปิดเผยออกมานะคะความจริงจะปรากฏ ทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏออกมาว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่ ดีนะเป็นคนที่จริงใจนะคะเหมือนกับว่าเมื่อครั้งในอดีตนะอาจจะถูกใส่ร้ายอาจจะถูกใส่ความอาจจะถูกมองในแง่ลบ นะ แล้วคุณก็เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าแก้ตัวให้กับตัวเองได้ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะความจริงมันจะปรากฏแน่นอนขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะว่าคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีคุณใส่ความคุณเนี่ยเขาจะถูกเปิดโปงเปิดเผยพฤติกรรมแย่ๆและดวงของคุณแรงแซงหน้าศัตรูนะคะจะเป็นในเรื่องของ ใคร นะหากมีการลงทุนนะหุ้น หวย นะคะคุณจะได้กำไรยิ่งลงทุนมากยิ่งได้มาก นะคะเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปมันเป็นในเรื่องของหุ้น นะมันเป็นในเรื่องของอะไรที่มันเป็นอบายมุขอะนะมันเป็นโชคลาภ นะโชคลาภมาจากการลงทุนโชคลาภมาจากการเสี่ยงโชคนะคะคุณไม่ต้องนะทำงานหนักนะ ในเรื่องของการที่จะสร้างรายได้หารายได้เหนื่อยๆอีกต่อไปแล้วดวงของคุณแรงมากดวงคุณเปิดแล้วนะคะแม้เจ้ากรรมนายเวรจะยังไม่ปลดปล่อยคุณ นะคะแต่ว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณเป็นในเรื่องของโชคลาภ และความสำเร็จครึ่งปีหลังนี้คุณสามารถที่จะเสี่ยงโชคนะคะ คุณจะได้รายได้ นะคะเข้ามาง่ายได้โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงลงแรงโดยที่ไม่ต้องใช้ความรู้ความสามารถอะไรเลยนะคะไม่ว่าจะเสี่ยงโชครูปแบบไหนไม่ว่าจะซื้อนะคะในเรื่องของฉลากกินแบ่งนะคะเพื่อนบ้านนะคะหรือว่าขนมไทยอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างง่ายดาย นะคะเมื่อครั้งอดีตนะคุณอาจจะไม่มีโชคลาภเลยแต่ปัจจุบันนี้นะต่อจากนี้เป็นต้นไปดวงของคุณแรงมากนะคะ ซื้ออะไรก็ถูกลงทุนอะไรก็ได้กำไรนะคะและดวงของคุณแรงแซงหน้าศัตรูแรงมากนะคะ ในเรื่องของปัญหาเก่าๆความทุกข์เก่าๆนะอาจจะเป็นในเรื่องของ ปัญหาเพื่อนสังคมที่ทำงานนะคะ ตอนนี้ชีวิตของคุณน่าที่จะมีการเหมือนกับ เดินทางหรือว่า move on จากเรื่องราวสถานการณ์เก่าๆเหตุการณ์เก่าๆนะคะความทุกข์ใจเก่าๆแล้วนะปัญหาของผู้คนที่มองคุณในแง่ลบนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าสังคมณตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาจะได้เห็น นะว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่ มีความเพียรพยายาม นะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในเรื่องของอาชีพการงานของคุณและเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะคุณนะเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจคำพูดคำดูถูกคำเหยียดหยามคำใส่ร้ายป้ายสีนินทานะเกี่ยวกับผลงานหรือว่าเกี่ยวกับความผิดพลาดเมื่อครั้งในอดีตต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆสังคมที่ทำงาน จะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณผลงานที่โดดเด่นของคุณความเก่งนะคะการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะนี่คือ ดวงของคุณแรงมากนะคะและดวงของคุณแรงแซงหน้าศัตรูสุดๆจะเป็นในเรื่องของความสุข ความสุขนะคะในอนาคตที่คุณกำลังจะได้รับ นะคะ จากสถานการณ์อดีตนะคะซึ่งคุณนะคะเป็นคนที่มักที่จะเครียดหรือว่าวิตกกังวลใจนะคะแต่ด้วยความที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในคุณธรรมความดีสิ่งดีงามเป็นคนกตัญญูเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่สนใจในเรื่องของอาชีพการงานเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการสร้างรายได้ ด้วยภาระความรับผิดชอบของคุณ ด้วยความกตัญญูของคุณด้วยความที่ตัวของคุณนะเป็นคนขยันนะคะทำมาหากินสร้างรายได้ลงทุนลงแรง ทำธุรกิจการงานนะคะอาจจะเคยเจอปัญหาในเรื่องของ ความ ลำบากนะในเรื่องของการเงินนะปัญหาครอบครัวบางสิ่งบางอย่างแต่ต่อจากนี้เป็นต้นไป ปัญหาเหล่านั้นนะมันจะหมดไปแล้วปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณมันจะหมดไปแล้วชีวิตของคุณจะได้พบเจอแต่ความสุขความสำเร็จความรู้ความสามารถที่คุณมีจะสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะเป็นกอบเป็นกำให้กับคุณในอนาคตข้างหน้านะคะ และตัวของคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่ปัญหาต่างๆนะความเครียดต่างๆความทุกข์อกทุกข์ใจที่มันสุมในทรวงของคุณในเรื่องของปัญหาการเงินคุณจะได้รับโอกาสดีๆหรือว่าคุณจะมีในเรื่องของธุรกิจการงานนะที่คุณลงทุนลงแรงไปเมื่อครั้งในอดีตที่มันผิดพลาดนะแล้วมันสร้างผลกระทบให้กับการเงินของคุณให้กับความสุขของคุณนะคะปัจจุบันนี้ต่อจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณที่ประสบพบเจอปัญหาในเรื่องการเงิน นะหรือว่าพบเจอปัญหา ในเรื่องของความทุกข์อกทุกข์ใจเกี่ยวกับการลงทุนนะคะธุรกิจการงานที่ลงทุนลงแรงไป นะคะไม่ได้สร้างรายได้หรือว่าความสำเร็จ นะให้กับคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะงานที่คุณทำ อาชีพที่คุณทำ นะจะกลับมาเฟื่องฟูจะกลับมาโดดเด่น จะกลับมาโด่งดังนะคะผู้คนจะหันกลับมาสนับสนุนนะให้ความยกย่องให้ความเชื่อถือในความรู้ความสามารถของคุณความดีสิ่งดีงามที่คุณได้สร้างสะสมไว้จะทำให้ชีวิตของคุณการงานของคุณประสบความสำเร็จนะคะหากคุณยังมีความทุกข์อกทุกข์ใจเสียอกเสียใจนะคะว่านะคะ ในเรื่องของ การงานของคุณที่ จะประสบความสำเร็จนะคะน่าที่จะมีเรื่องของการพัฒนาหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามี นะคะในเรื่องของ ความมั่นคงในชีวิตเข้ามามากมายนะคะ ห้าถ้วยเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ อาจจะ เจอปัญหาเก่าๆนะสภาวะปัญหาการเงินปัญหาความรัก ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันมีผลต่อการทำงานของคุณจิตใจของคุณนะคะคุณไม่ต้องกลัวเลยพลังงานของคุณเป็น King of Pentacles นะคะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะชอบช่วยเหลือชอบทำบุญนะแล้วก็ เป็นคนที่มีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องการเงินนะคะจะต้องมีครอบครัวที่มีความสุขแล้วก็สมบูรณ์แบบหรือว่าจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะคุณจงเชื่อมั่นนะในสิ่งที่คุณทำแล้วก็เด็ดขาดแล้วก็ชัดเจนนะคะทำอะไรที่มันถูกต้องจะแสดงออก ให้ผู้คนได้เห็นถึงผลงานความตั้งใจของคุณและ ตัวของคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะนี่คือดวงของคุณแรงนะไม่ว่าใครคิดจะทำอะไรคิดไม่ดีกับคุณคิดทำร้ายคุณเขาไม่สามารถที่จะทำลายความมั่นคงในชีวิตของคุณได้เพราะว่าคุณมีบุญกุศลหนุนนำดวงชะตานะคุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องในความดีงามนะคะจึงมักที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลนะนี่คือดวงของคุณแรงแซงหน้าศัตรูมากๆขอบคุณทุกการติดตามค่ะ